คันที่จะมาแนะนำในวันนี้นะคะ เป็น Toyota commuter ปี 2016.17 เครื่อง 3,000 คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ เพิ่งแต่งเสร็จใหม่เลยนะคะ นี่เลยนะคะ อุปกรณ์ด้านนอกค่ะ ใส่เป็นสเกิร์ตรอบคันนะคะ อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ใหม่มากค่ะ เดี๋ยวเราพาชมห้องเครื่องนะคะ นี่ค่ะ ด้านหน้านะคะ รถเดิมๆเลยค่ะ รอยมาร์คสีจากโรงงานนะคะ ยังดูเด่นชัดทุกจุดเลยค่ะ รถไม่มีอุบัติเหตุนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆเลยค่ะ รถสวยมากนะคะคันนี้ แต่งภายในใหม่ค่ะ เดี๋ยวพาชมด้านในค่ะ นี่นะคะ ลงเป็นแม็กแชมป์ขอบ 17 ยางใหม่ค่ะ ผ้าม่านนะคะ ทูโทน คันนี้เป็นสีดำตัดกับน้ำตาลค่ะ เดี๋ยวชมห้องเครื่องนะคะ นี่ค่ะ แผ่นพาเลทใหม่มากนะคะ ตอนนี้สตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะคะ คุณลูกค้าฟังเสียงเครื่องยนต์ได้เลยค่ะ เครื่องดีมาก เครื่อง 3,000 ค่ะ รอยมาร์กนะคะ อยู่ครบชัดเจนทุกจุดค่ะ ด้านหน้านะคะ คันนี้จะเป็นโทนสีครีมอ่อนตัดกับดำนะคะ ด้านหลังจะเป็นโทนสีดำทำให้ไม่เลอะง่ายค่ะ นี่นะคะ มีที่เท้าแขน ฝั่งคนขับนะคะ แล้วก็ที่วางของวางแก้วแบบมีไฟค่ะ วางของได้หลายจุดมากเลยนะคะ คอนโซลเกียร์ค่ะ ใส่ปีไว้ตรงนี้นะคะ ไฟสว่างมาก นี่ค่ะ ด้านบนนะคะ จะเป็นแผงควบคุมระบบไฟการทำงานทั้งหมดของตัวรถค่ะ ปุ่มปรับระดับไฟ ปุ่มควบคุมอุณหภูมิแอร์ แล้วก็ปุ่มทีวีจะอยู่ด้านบนนี้นะคะ ไฟด้านหน้าสว่างมากค่ะ ระบบไฟสวยมากนะคะคันนี้เนี่ยค่ะ เป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ ที่ทางร้านแต่งมาค่ะ สวยงามมากๆด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นบันไดมีไฟค่ะ อันนี้เรายังไม่ได้ลอกกระดาษออกนะคะ มันเป็นแผ่นอะคริลิกนะคะ อันนี้เป็นแบบไฟวิ่ง เป็นประตูดูดแล้วนะคะ ประตูดูดแล้ว ปูพื้นใหม่ค่ะ เป็นลายสีน้ำตาลนะคะ นี่ค่ะ คอนโซลอะคริลิกแบบใสครอบ power อยู่ด้านใน คอนโซลนี่สวยมากเลยนะคะ มีที่วางแก้ววางขวดน้ำหลายจุด หลายจุดมากเลยนะคะ เป็นแผ่นอะคริลิกใสทั้งแผ่นเลยค่ะ ภายในนะคะ หุ้มหนังรอบคัน ตัด ดำนะคะ โทนภายในเนี่ยเป็นโทนสีครีมตัดกับดำนะคะ แผงเป็นสีดำแล้วก็มี จุด USB นะคะ ให้รอบคันเลยค่ะ ผ้าม่านสวยงามมากนะคะ เป็นผ้าม่านทูโทน สีดำตัดกับทองค่ะ นี่นะคะ เบาะ VIP 3 แถว 9 ที่นั่งนะคะ เบาะไซส์ใหญ่นะคะ นั่งสบายค่ะ เป็นเบาะทรงปั้นมิกกี้เมาส์ นี่นะคะ รองรับศีรษะพอดีเลยค่ะ สีครีมนะคะ สีครีมตัดกับ ดำค่ะ 3 แถวนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากค่ะคันนี้ หลังคา VIP แต่งใหม่ นี่นะคะ เป็นอะคริลิกแผ่นเดียวนะคะ หลุมเดียวค่ะ นี่นะคะ มีระบบไฟ เป็นลายท้องฟ้านะคะ เป็นลายท้องฟ้าสวยงามมากค่ะ ระบบไฟนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ ตามความต้องการเลยค่ะ เราจะมีรีโมทให้ควบคุมนะคะ คันนี้ก็เป็น V เต็มค่ะ นี่นะคะ ระบบไฟนะคะ สวยงามมาก ทีวีจอสไลด์ไฟฟ้าค่ะ 24 นิ้วนะคะ ลำโพงนะคะ กลางลำโพงแหลมนะคะ ลำโพงก็มีระบบไฟด้วยนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากนะคะ นี่ค่ะ เครื่องเล่นนะคะ ลงเป็นจอ Android เชื่อมต่อบลูทูธ Wi-Fi ได้ขนาด 10 นิ้ว เกียร์ออโต้ค่ะ นี่นะคะ ที่วางของเขาเท้าแขนนะคะ สามารถเก็บของได้นะคะ นี่ค่ะ สามารถเก็บของได้ พร้อมใช้เลยค่ะ เป็นอีกคันหนึ่งนะคะ ที่อยากแนะนำมากๆ เกียร์ออโต้ด้วยสีขาวนะคะ เดี๋ยวพาชมด้านหลังค่ะ นะคะ ลงเป็นสเกิร์ตรอบคันค่ะ สเกิร์ตของ A Style นะคะ แบบมีไฟค่ะนะคะ ด้านหลังลงเป็นตู้ซับอะคริลิกดอก 10 นิ้วนะคะ ตีครอบเรียบร้อยค่ะ ด้านหลังก็จะมีพื้นที่ในการวางสัมภาระนะคะ นี่ค่ะ เบาะด้านหลังนะคะ จะเป็นสีดำตัดกับครีมอ่อนทำให้ไม่เปื้อนง่ายนะคะ นี่ค่ะเสาหลังนะคะ เป็นแอร์ไมโครบัสใหม่ทั้งคันค่ะ ระบบไฟจากด้านหลังนะคะ สวยงามมากค่ะ ระบบไฟคันนี้นะคะ สว่างมากๆเลยนะคะ คันนี้นะคะราคาอยู่ที่ 899,000 ค่ะ เกียร์ออโต้ปี 2016.17 นะคะ คุณลูกค้าสามารถดูรายละเอียดการดาวน์การผ่อนชำระได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ คลิกที่ใต้คลิปได้เลยค่ะ จะมีลงรายละเอียดบอกไว้นะคะ สวยงามมากค่ะ พร้อมใช้นะคะ เกียร์ออโต้ปี 2019 สวยๆ รถเดิมๆ ไม่มีอุบัติเหตุเลยค่ะ เนี่ยนะคะ รถเดิมๆเลยค่ะ พวงมาลัยใหม่มาก อุปกรณ์ต่างๆ ชุดแต่งของใหม่ทั้งหมดเลย เดี๋ยวดูการใช้งานค่ะ คันนี้นะคะ การใช้งานอยู่ที่ 170,000 นะคะ 170,000 ค่ะ พร้อมใช้เลยนะคะ สนใจทักทายกันมาได้ค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าต้องการรูปเพิ่มเติมนะคะ แจ้งมาได้นะคะ คลิกที่ไลน์ลิงก์อัตโนมัติได้เลยค่ะ หรือว่าจะโทรมาสอบถามรายละเอียดข้อมูลต่างๆ ยินดีนะคะ สอบถามได้ตลอดค่ะ